คลิปในวันนี้มาพูดถึงเรื่องของตัวละคร summon นะครับ อย่างตัวละครอย่าง Sung Jinwoo ยาโมโมโตะ กาเซล เพื่อให้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันครับ ว่ามีการเปลี่ยน meta และตก meta ยังไงบ้างนะ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ znooze นะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม anime vanguards กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ summon หรือว่า ตัวละคร unit ต่างๆ ที่สามารถที่จะ summon พวกตัวละครที่เดินออกมาจากฐานเพื่อชน monster ได้ ตอนนี้นะครับได้รับการถูก nerf เป็นที่เรียบร้อยครับ คือเรียกได้ว่ากากลงแบบก้าวกระโดดเลยอะ่ะ แล้วในอนาคตเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำให้กากลงไปอีกนะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า ในคอนเทนต์ทั่วไปหรือคอนเทนต์อะไรเก่าๆเนี่ยยังพอเล่นได้อยู่นะ ก็ยังคงเป็น meta อยู่แต่มันต้องตก meta เนื่องจากการที่ความหลากหลายและความสบายหรือการเล่นโดยที่แบบไม่ได้ใช้อะไรคิดมากเนี่ย มันจำเป็นที่ต้องคิดแล้วครับ เพราะตัวละครพวกนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะวางลงไปแล้วไม่ทำอะไรเลยได้อะเข้าใจไหมฮะ โอเคทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะไปพูดสาเหตุกันนะครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ อย่างน้อยเนี่ย Sung Jinwoo เนี่ยผมบอกได้เลยนะ ใครที่คิดว่าเป็น meta เนี่ย อ่ะอย่างน้อยคือตัวผมไม่ได้คิดว่ามันเป็น meta อยู่แล้ว แต่ความสามารถของมันก็เป็น meta จริงๆแต่ มันความสามารถมันลดลงแน่นอนนะครับ คือมันไม่ได้เก่งเท่าเดิมแน่นอน คือมันไม่ได้เก่งขึ้น แล้วก็ยังไม่ได้เก่งเหมือนเดิม แต่มันก็จะแย่ลง เพราะอะไร เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ เนื่องจาก monster ใหม่นะครับที่เข้ามานะครับที่เป็น monster Challenger นะกับ monster ของ Absorption นะครับสองตัวนี้เนี่ยหรือว่า 2 ความสามารถนี้เนี่ยมันมาส่งผลให้ พวกตัวละครพวกนี้ความสามารถลดน้อยถอยลงไม่มากก็น้อย เดี๋ยวเราลองไปอ่านเกี่ยวความสามารถของ Challenger กัน คือ monster ประเภท Challenger เนี่ยมันเป็น monster ที่ จะ immune damage immune damage นะ ไม่ใช่เป็นแบบ immune debuff หรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ immune damage คือไม่รับ damage จาก Basic Summon Basic Summon มีตัวอะไรบ้างที่เขาเขียน ในอนาคตจะมีเพิ่มมาอีกแต่ณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีกาเซล ยามาโมโตะแล้ว ETC ที่เขาเขียนเนี่ยผมเดาว่าก็น่าจะเป็นกูลของอลูคาร์ดก็จะได้รับผลกระทบตรงนี้ไปด้วยนะครับและ ถ้าในกรณีของ ซง Jinwoo Elite Knight เนี่ยอ่ะซง Jinwoo Elite Knight เนี่ยพวก Elite จาก summon ของซง Jinwoo ยังจะทำ damage ได้อยู่แต่จะทำได้แค่ครึ่งเดียวอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า Arise เนี่ยยังทำ damage ได้ไหมหรือ Arise เนี่ยมันจะอยู่ใน Basic Summon อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันคือมันจะแยกไปลึกขนาดนั้นไหมว่าไอ skill Arise ของซง Jinwoo เนี่ยที่เรียกเงาออกมาเวลาฆ่าอันนั้นผมว่าน่าจะเป็น Basic Summon นะส่วน summon พิเศษก็คือพวกมด พวก tank พวก healer หรือว่าหมีอันนั้นอาจจะเป็น Elite Summon ก็ได้คือเป็นการ summon แบบพิเศษขึ้นมาแต่ตัวพวกนั้นเนี่ยจากที่จะทำ damage เบาอยู่แล้วหรือทำ damage แบบเต็มจำนวนของเขาอ่ะมันก็จะลดเหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นครับกับ damage ที่ Challenger จะได้รับอ่ะแปลว่าการที่จะหยิบตัวละคร summon ไปลงทีมหรือลงไปเล่นเนี่ยมันไปหยิบตัวอื่นดีกว่า ถูกไหมฮะ มันก็เลยจะทำให้ตัวละครพวกนี้ลดหลั่นความสามารถลงไปแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่มาอยู่ดีๆก็มาเกี่ยวข้องแต่ว่ามันก็ยังเป็นตัว summon อยู่ดีนะก็คือ Berserker นะครับหรือลิลลี่นั่นเองนะลิลลี่จาก Fate เนี่ยมันแทบจะไม่มีใครเล่นอยู่แล้วแต่ Berserker เนี่ยก็โดนพ่วงหรือว่าโดน nerf ลงไปแล้วหมายถึงว่าโดน nerf ไปกว่าเดิมอ่ะคือมันแทบจะไม่มีใครเล่นอยู่แล้วแต่มันก็โดน nerf ลงไปอีกนะครับสำหรับสาย summon นะต่อมานะครับเป็น absorption absorption เนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าใครจะเล่นคอนเทนต์ใหม่หรือ Legend Stage ใหม่หรือ Story ใหม่ทั้งหมดเนี่ยก็ยังส่งผลอยู่นะครับสำหรับ absorption เนี่ยมันเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับพวกจอมันบูต่างๆนะ สรุปง่ายๆเลยคือความสามารถของ absorption นะครับคือถ้าไม่ใช่ Elite Summon อย่างที่ผมบอกไปก็คือพวกโซนเจนวูหรือว่า Berserker อะไรเงี้ยจะไม่สามารถทำ damage กับบอสที่มันเป็นประเภทบูทั้งหมดได้เลยนะหรือบอสที่มีคำว่า absorption ตรงเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่า absorption เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับตัวอะไรบ้างแต่เขาเขียนแค่ว่าทุกตัวละครที่เป็นจอมันบูนะครับก็คือจะไม่สามารถทำ damage ได้ตัว damage ก็แปลว่าอย่างที่ผมบอกตัว meta อย่างปู่ยามะหรือว่า กาเซลที่จะเอาไปเรียก summon มาชนหรือซง Jinwoo อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเล่นสักเท่าไหร่นะซง Jinwoo ยังคงเล่นได้อยู่นะครับเพราะว่า absorption ไม่ได้ส่งผลอะไรแต่มันจะไปส่งผลกับพวก challenger ก็คือในด่านนะก็จะมีตัวละครอย่าง challenger ที่มันเป็นตัวหัวโล้นๆเดินออกมาอยู่ดีนะครับมันเลยทำให้ถ้าเล่นปู่ยามะเนี่ย บอสจะไม่ตาย คือเอา summon ไปชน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 เนี่ยเลือดของบอสมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแทนที่จะเป็นการลด damage นั่นแหละสาเหตุที่ทำให้สาย summon เนี่ยอยู่ไม่ได้นะปัจจุบันนะครับ ก็ อันนี้คือ 2 เรื่องแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ monster 2 ประเภท นำซ้ำนะครับ ตอนนี้เนี่ยการกำจัดแบบว่าการลง INF หรืออะไรหรือลงอะไรระยะยาวเนี่ยมันก็จะ จำกัดตัว summon เป็นที่เรียบร้อยครับ คือการที่เราแบบ ลงด่านอะไรปกติเนี่ยมันจะเขียนเลยนะครับว่าเราจะไม่สามารถที่จะ summon พวกเมื่อก่อนเรา summon ตัวเป็นพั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 นขึ้นมา มันเลยทำให้ ตัวเกมเนี่ย FPS ตก frame rate ตก หลายๆคนก็บ่นเรื่องนี้เขาเลยแก้เลยก็คือ nerf summon ไปเลย นะครับ ก็คือ nerf สาย summon ไปเลยคือสาย summon จะ summon ได้ไม่เกิน 400 ตัว เพื่อกันเกมกระตุกเนี่ย ถามว่ารู้ได้ยังไงมันเขียนด้านขวาล่างนี้เลยครับเห็นไหม max summon ได้แค่ 400 ตัว แปลว่าถ้าคุณเล่นเป็นสาย summon ก็คือไม่ว่าจะเล่นกาเซล เล่นปู่ยามะ เล่นซง Jinwoo นะครับ ในทีมเดียวกันเนี่ย รวมๆแล้วให้ตายไงก็เรียกออกมาได้ไม่เกิน 400 แม้จะเป็นความสามารถ Arise ก็ตามแต่เนี่ยครับ ความสามารถของ Arise ก็คืออันนี้เลย นี่ Arise นะครับ เนี่ยพอฆ่าปุ๊บ มันก็จะมีตัวออกมา เห็นไหมโบโบโบโดบิ minion ซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันที่ผมบอกว่ามันเป็น summon ปกติหรือ Elite summon อ่ะแต่ผมว่ามันน่าจะเป็น summon ปกติ เพราะดูดิมันเดือดๆนะครับ แล้วสูงสุดเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเอาปู่ยามะไปเล่นอีกฆ่าฆ่าฆ่าอะไรเงี้ย การที่ summon ออกมาเรื่อยๆเลยมันก็จะทำให้ ตัวพวกนี้ มัน max อยู่ที่ 400 ไม่สามารถเดินออกมาปุ๊บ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 เดินออกมาเรื่อยๆได้แล้ว ก็เนี่ยครับเรียกได้ว่านี่น่าจะเป็น patch ที่เกินหรือแบบทำให้คนเลิกทำทีม summon กันแบบเยอะขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ต้องรอมาดูครับว่ามันจะมีอะไรมาแบบปรับเปลี่ยนในอนาคตไหม แต่ก่อนหน้านี้ต้องพูดจริงๆครับว่ามันเป็น patch ของทีม summon จริงๆนะ แต่หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยตัวอื่นเก่งกว่าทีม summon แล้วก็คือตก meta แล้วสำหรับปู่ยามะเรียกว่าตกไปเลยครับ ตกแบบไม่เหลือชิ้นดีอ่ะ แล้วก็สำหรับซง Jinwoo ก็คือกากลงครับ มันยังเก่งอยู่นะ เพราะว่าซง Jinwoo เนี่ยมันยังมีความสามารถที่มีประโยชน์อยู่ แต่เรื่องของ Shadow ต่างๆเนี่ยไม่มีความน่าใช้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Bear Steel Healer เบรุหรือ Arise ก็ตามแต่ เพราะตอนนี้ซง Jinwoo เนี่ย passive ก็โดน nerf เพราะว่าเนื่องจากการ summon อะไรเงี้ยมันไม่ได้ส่งผลดีสำหรับซง Jinwoo มากมายขนาดนั้น การที่ก่อนหน้านี้เราสามารถปล่อย Arise ออกมาได้เรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ซง Jinwoo เนี่ย damage เพิ่มเพราะ mana หายไป แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเราเนี่ยจะต้องมาเก็บ mana เพื่อที่จะอะไรรู้ไหมทุกคน เพื่อที่จะมาใช้ skill กดของซง Jinwoo ซึ่งซง Jinwoo จะต้องเอาเงินทั้งหมดหรือเงินหลาย ๆ อย่างเนี่ยไปอัพให้เขา พออัพให้เขาเนี่ยเขาถึงจะเนี่ยใช้ skill กดพวกแบบอย่างนี้ได้ เข้าใจไหมฮะนี่ mana ก็ยังไม่พอ กว่าจะเก็บ mana ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนผมจำได้ว่า mana มันไม่ได้จะขึ้นช้าขนาดนี้ อันนี้ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ ต้องเก็บไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะมันปรับอะไรมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะเนี่ยใช้100อ่ะ เนี่ย แล้วกว่าจะเก็บเข้ามา อีกอ่ะมันไม่น่าใช้แล้วครับตัวละครมันแบบก่อนหน้านี้คือมันไร้ที่ติเอาง่ายๆคือการ summon อะไรของมันเนี่ยมันไร้ที่ตินะครับแล้วแต่ว่าตอนนี้คือหลายๆอย่างมันเรียกได้ว่าไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่การที่จะเปิดหน้าจอมานั่งกดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมว่าคนก็ขี้เกียจอยู่แล้ว หนำซ้ำนี่ต้องมานั่งกด skill กด3อันที่ใช้ได้แค่3ครั้งแล้วไม่มี Monarch มันก็ไม่น่าเล่นอีกต่อไปแล้วครับเรียกได้ว่าโอ้โหต้องมารอดูครับสำหรับผมคือสิ้นสุดณตรงนี้ณ patch นี้นะถ้ามันไม่มีการแก้ไขอะไรเพิ่มขึ้นก็สาย summon ก็คงจะไม่น่าเล่นอีกต่อไปแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปในวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการที่ปรับมาอย่างนี้หรือใครที่ปั้นสาย summon อยู่รู้สึกยังไงบ้างครับ กับการปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับวันนี้ก็ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย